สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์นะคะ วันพระวรดาใส่เสื้อออกโทนสีขาวและกางเกงขาวนะคะ วันนี้วรดาก็จะมาพบกับพ่อแม่เป็นคลิปที่สองนะคะ ผ่านไปแล้วคือผ้าสีตะกอลายลิซ่านะคะ ในคลิปนี้เป็นผ้าฝ้ายเข็นมือย้อมครามแท้ของสกลนครเช่นกันนะคะ เนื่องในโอกาสเดือนนี้เป็นเดือนคล้ายวันเกิดของวรดาวรดาก็จะมีของแถม มีสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆฝากไปให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ วันนี้คลิปนี้เราก็จะมาโปรนะคะผ้าฝ้ายย้อมครามธรรมชาติผืนละห้าร้อยบาทเท่านั้น จากผืนละเจ็ดร้อยเราขายเพียงห้าร้อยบาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องต้องการเอาไปตัดเสื้อคลุมหรือไปตัดเสื้อสวยๆหรือไปตัดสบายตัดกางเกงก็ได้นะคะทักทายกันเข้ามานะคะ เรามีสินค้าโปรให้ท่านเลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะคะ เพราะช่วงนี้เดี๋ยวฝนก็จะตกอีกแล้วรินป้อยๆมาแล้วนะคะ เราจัดโปรให้ท่านนะคะผืนนี้ห้าร้อยบาทนะคะ ทั้งคลิปนะคะ อันนี้เป็นผ้าฝ้ายนะคะ เป็นผ้าฝ้ายย้อมครามแท้ของสกลนครนะคะ ท่านดูดีๆ อันนี้สีเทาสวยงามมากนะคะ วันนี้เราจัดโปรสวยนะคะ จัดโปรห้าร้อยบาทเท่านั้น หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักทายมาได้นะคะ เราจัดโปรเพียงผืนละห้าร้อยบาทนะคะ นัมเบอร์หนึ่งนะคะ สินค้าวันนี้มีจริงพร้อมขาย สินค้าวันนี้มีแท้แน่นอนเลยนะคะ สินค้าของเราการันตีได้ว่าจัดโปรทุกคลิปนะคะ ช่วงนี้ และยังมีของแจกของแถมให้จาก น้ำใจของวรดาเล็กๆน้อยๆนะคะ ผืนนี้ห้าร้อยบาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักเข้ามาได้นะคะ สวยค่ะสินค้าวรดาจะวางไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็มาลายเดียวกันนะคะ แต่เป็นสีขาวนะคะโค้งเรียบร้อย ถ้าสินค้ามาวรดาจะโค้งไว้เลยหากมีเวลาเนาะบางทีบางท่านไม่มีเวลาก็โค้งทีหลังได้ไม่มีปัญหา เพราะวรดาเอาจากโค้งมาตลาด ลายนี้ก็สวยนะคะ ลายนี้นะคะ สวย ลายนี้จะเป็นลายเอ่อที่เรียกว่าลายอะไรอะ ลายสายนี้ก็งามนะคะวรดาก็นี่ค่ะขอปรับหน้ากล้องเมื่อสักครู่ดีค่ะ สวยค่ะ ลายนี้ก็จัดโปรให้เพียงผืนนี้ห้าร้อยบาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักทักเข้ามาได้นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าเรามีแท้แน่นอนนะพร้อมที่จะแบ่งปันให้ท่านในราคาพิเศษ เพียงห้าร้อยบาทเท่านั้น หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักทักเข้ามานะคะ ผ้าฝ้ายย้อมครามเข็นมือจังหวัดสกลนครนะคะ สินค้าสวยนะคะ สินค้าโอท็อปของจังหวัดเราเลยนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องอยากได้ผ้าครามสวยๆก็ทักทายกันเข้ามาจากช่องวรดาผ้าครามช่อง YouTube นะคะ ต่อมาอีกนะคะ เป็นผืนที่สามนะคะ อันนี้ก็สวยนะคะ สวยนะคะ อันนี้เป็นลาย ลายลงแบบนี้ยิ่งหายากนะคะนี่ค่ะ ดูลายนะคะสามกษัตริย์สามกษัตริย์สวยไม่ได้ขี้เหร่นะคะผืนจริงยิ่งงาม เราก็ขอจัดโปรให้ท่านนะคะพ่อแม่พี่น้องเพียง ห้าร้อยบาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักทายกันเข้ามาได้นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าเรา พร้อมนำเสนอให้ท่านในราคาพิเศษผืนละห้าร้อยบาทนะคะ วันนี้สินค้าของเราจัดโปรทุกๆคลิปเลยนะคะสามร้อยบาท หากท่านต้องการไปตัดกางเกง ตัดเสื้อหรือตัดเสื้อคลุมก็สวยนะคะ ดูทางเชิงนะคะนี่ค่ะ ท่านดูดีๆงามมากนะคะ งามจริงๆ สวยแท้แน่นอนเลยนะคะ เพียงห้าร้อยบาทเท่านั้นจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ จัดโปรให้เลยห้าร้อยบาทนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะสวยค่ะ สวยงามแท้แน่นอนเลยนะคะ สวยค่ะสินค้าของเราทุกผืนสวยงาม คัดสรรมาแล้วนะคะ ต่อมาอันนี้ก็สวยนะคะ อันนี้เป็นลายบันไดสวรรค์นะคะ ลายบันไดสวรรค์นี่เอกลักษณ์อยู่แล้วนะคะ ขายมาตลอดปีนะคะ ไม่เคยตกค้างนะคะ ลายบันไดสวรรค์นะคะ หรือเรียกอีกวันหนึ่งก็คือลายฟันปลาเนี่ยค่ะ สวยค่ะ ดูดีๆนะคะ เราก็จัดโปรให้ท่านเหมือนเดิมนะคะ เพียงห้าร้อยบาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจรีบทักมาเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ บันไดสวรรค์หรือลายฟันปลาห้าร้อยบาทเท่านั้น วันนี้เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ พิเศษสุดๆนะคะ พิเศษสุดๆ ซึ่งนางสาวไทยนะคะ number one ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะห้าร้อยบาทนะคะ หากท่านใดสนใจทักทายกันเข้ามานะคะ ทักทักเข้ามาเลยนะคะห้าร้อยบาทสวยค่ะ สินค้าของเรางามพร้อมขายนะคะ พร้อมที่จะส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านเลยนะคะ สวยนะคะ ดูลายสวยงามมากนะคะ ต่อมาเป็น number หกนะคะ number อะไรแล้วเนาะผ่านมา number สี่ number ห้านะคะ number ห้านี่เป็นลาย S นะคะลาย S สวยค่ะ ลาย S นี่ก็งามนะคะลาย S เนี่ยค่ะลาย S ดูทางเชิงทางหน้านี่สวยค่ะลาย S ดูดีๆนะคะ นี่ค่ะ สวย S ตัวนี้งามมากนะคะ S ตัวนี้ก็สวยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าของเราโอเคนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะผืนละห้าร้อยบาท สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าของเรามีตรงหน้าปกนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดต้องการไปฝากไปต้อนหรือไปตัดเสื้อคลุมก็สวยนะคะ number ห้านะคะ เพียงห้าร้อยบาทเท่านั้น สินค้าของเรางามแท้แน่นอนนะคะ หากท่านใดสนใจอยากได้นะคะ ทักทายกันเข้ามา ซื้อฝากคุณแม่ได้นะคะ เดี๋ยวก็ออกพรรษาแล้วให้ท่านไปตัดนะคะ ตัดใส่ไปวัดสวยงามแท้แน่นอนนะคะห้าร้อยบาทเท่านั้น ต่อมาเป็น number หกนะคะ number หกนี่ก็สวยนะคะ สวยจริงๆ อ่า เป็นลายเล็กนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นลายเล็กเลยนะคะ ท่านดูดีๆนะคะ จากผืนละเจ็ดร้อยเก้าสิบเราขายเพียงห้าร้อยนะคะ เราขายห้าร้อยขายหน้าร้านก็เจ็ดร้อยหกร้อยแต่เราจัดโปรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ราคามาตรฐานนะคะ ราคาพิเศษเพียงผืนละห้าร้อยบาทนะคะ อันนี้ number หกหากท่านต้องการผืนไหนทักทายกันเข้ามา หากท่านต้องการอันไหนโอเคนะคะ ทักเข้ามาเลยนะคะ สินค้าเรามีพร้อมขาย พร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านเลยนะคะ หรือหากท่านมาช้าอาจจะไม่ทันเพราะหน้าร้านวรดาก็มีนะคะ แล้วก็ในช่องเพจก็มี ให้ท่านรีบทักทายท่านที่จับจองเป็นเจ้าของได้นะคะ สวยค่ะ สวยงามห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ต่อมานะคะผืนนี้นะคะผืนนี้ก็สวยสุดซึ้งจริงๆนะคะ เราก็จัดโปรให้ท่านเหมือนกันนะคะห้าร้อยบาทเนาะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ สินค้าเรามีเห็นไหมคะลายลายงามนะคะ งามตัดขึ้นสวยนะคะตัดกางเกงก็ได้นะคะ ตัดเสื้อก็สวย ตัดผ้าซิ่นก็งามนะคะห้าร้อยบาทนะคะ หากท่านต้องการทักเข้ามาเลยนะคะ แคปมาเลยนะคะ สวยจริงๆนะคะ number เจ็ดเพียงห้าร้อยบาทนะคะ วันนี้เราจัดโปรห้าร้อยบาทนะคะ ทั้งคลิปนี้เลยนะคะผืนละห้าร้อยบาท ผ้าฝ้ายเขียนมือย้อมคามธรรมชาติของจังหวัดสกลนครนะคะ ผ้าฝ้ายย้อมคามของจังหวัดสกลนครนะคะ ต่อมาอีกนะคะ เดี๋ยวก็จะจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ วันนี้วรดาก็จะให้พ่อแม่พี่น้องดูนะคะ สวยนะคะ ให้ท่าน เอฟ สินค้าเลยนะคะ ลายนี้ก็งามนะคะ สวยนะคะ ลายนี้ก็สวยนะคะ นี่ค่ะ ดูดีๆนะคะ แต่ละลายแต่ละผืนงามมากนะคะ สินค้าอันนี้ก็ห้าร้อยบาทนะคะ เราจัดโปรเพียงผืนละห้าร้อยบาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ทักมาเลยสินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะผืนละห้าร้อยบาทนะคะห้าร้อยบาท อันนี้เป็น number แปดนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักทักเข้ามาได้นะคะ วันนี้ของเรามีจริงพร้อมขายของเรามีพร้อมจะนำเสนอให้ท่านนะคะ เพียงห้าร้อยบาทเท่านั้น อันนี้มีแปดผืนนะคะ ในคลิปนี้หากพ่อแม่พี่น้องอยากได้สินค้าสวยๆงามก็แคปแคปมาเลยนะคะ วันนี้เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ สวยจริง ๆนะคะ สวยงามแท้จริง ๆนะคะ สินค้าเราพร้อมขายพร้อมเอาไปตัดนะคะแม้แต่ผ้าผ้าคลุมผ้าพันคอนี่ก็มีขายนะคะ ลายนี้มาใหม่เลยนะคะ เพิ่งมาเมื่อวานนะคะ รอบที่แล้วลายเปลือกไม้ลายอะไรทุกอย่างขายหมดแล้วนะคะ เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องท่านเอาไปงานเกษียณนะคะ ขายเร็วมากนะคะ ขายดีมากนะคะแล้วช่วงนี้ก็มาใหม่ทุกลายนะคะ หากท่านต้องการทักทักเข้ามานะคะ วราดาจัดโปรเพียงผืนละสองร้อยยี่สิบบาทนะคะ กล่องอีกยี่สิบบาท เป็นพร้อมชุดสองร้อยสี่สิบจัดโปรให้สุดๆเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าเรามีพร้อมจัดโปรให้ท่านทุกทุกคนนะคะ ทุกๆวันเราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ หากท่านต้องการเยอะๆก็ทักทายกันเข้ามา ต้องการน้อยๆก็ทักทายกันเข้ามาได้ทุกคนนะคะ วรดาพร้อมที่จะบริการท่านทุกคนเสมอตัวนะคะ ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตา ขอบพระคุณทุกท่านที่เอ็นดู ขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุน ขอบพระคุณค่ะ